ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและเป็นไม่เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับก็ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่เซิร์ฟที่พี่จะมาโปรโมทวันนี้นะครับก็เป็นประเทศนะครับหรือว่าเซิร์ฟเปิดใหม่เลยก็ได้นะครับนี่เลยนะก็เพิ่งเปิดได้วันที่1นะครับที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับนี่ก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็เจอเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟแนว training นะครับหรือว่าเซิร์ฟแนว boxing นั่นเองนะครับก็เป็นการฝึกซ้อมต่อยแล้วก็ฝึกซ้อมอาวุธนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับเดี๋ยวพี่พาไปทัวร์แล้วกันนะครับในเซิร์ฟว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะมีจุดไหนบ้างนะครับที่เราสามารถไปฝึกซ้อมได้นะครับตามจุดต่างๆนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากเข้าเล่นนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคเพื่อการเสียเวลานะครับเราก็ทำการกด connect ตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้ากันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับเข้าเซิร์ฟนี้มาครั้งแรกเลยนะฮะก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับพอเราเข้ามาแล้วเราก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้านะครับทรงผมนะครับแหวนนาฬิการองเท้านะครับแฟชั่นก็ถือว่าเยอะจัดเต็มเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหเสื้อผ้ากางเกงนะครับก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับผมลืมบอกเลยนะครับใครที่จะเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับตอนนี้ทางเซิร์ฟฟรี whitelist นั่นเองนะครับแค่เข้าไปที่ Discord ของทางเซิร์ฟนะครับไปกดรับยศแค่นั้นเราก็ได้ยศ whitelist เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เข้าเซิร์ฟได้เลยแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมนะครับง่ายๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดเกิดนะครับหรือว่าล็อบบี้นั่นเองนะครับนี่ล็อบบี้ก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับก็เป็นล็อบบี้ลอยฟ้านั่นเองนะฮะ โอ้โหด้านบนมี ลูกบอลนะครับเอ้ยไม่ใช่ลูกบอลนี่เขาเรียกว่าบอลลูนนะครับแล้วก็ลูกโป่งนะครับโอ้โหมีมังกรด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะพนันนะครับก็จะมีโต๊ะป๊อกเด้งนะครับ1แล้วก็2โต๊ะด้วยกันนั่นเองนะครับมาก็เดี๋ยวขอลองเล่นกันหน่อยนะครับก็กดตัว E นี่แล้วก็ลงเดิมพันนะครับก็ขั้นต่ำนะครับ100จนถึง สูงสุดนะครับ 10,000 บาทนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวใช้ประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอกดยกเลิกก่อนนะครับ ปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยกด F1 นะครับก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับก็เป็นการเปิดกระเป๋านั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ UI กระเป๋านะครับด้านซ้ายก็จะมีช่องประมาณ5ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ทางเซิร์ฟนะครับแจกเงินมาให้อยู่ที่ประมาณ1ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็จะมีบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็กด F3 นะครับก็จะเป็นพวกแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆนะครับอันแรกก็จะเป็นท่าเต้นนะครับมีท่าเต้น TikTok ด้วยนะครับนี่เป็นไงแล้วก็ท่าเต้นอื่นๆนะครับอีกมากมายนะฮะนี่ โอ้ยท่าเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรเฟี้ยวดูดิคุณผู้ชมนะครับ โอเคส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกโพสท่าถ่ายรูปนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับเข้ามาเล่นนะครับไม่ต้องต่อยก็ได้นะครับแค่แบบว่าเข้ามาแล้วก็หาเพื่อนไปเล่นเซิร์ฟอื่นก็ได้นะครับหรือว่านัดมาเจอกันนะครับพูดคุยก็ได้นะครับหรือว่าหาที่ถ่ายรูปก็ได้นะครับนี่ โอเคครับแล้วก็กด F5 นะครับ F5 นี่ก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้านี่ก็ถอดกางเกงอันนี้ก็ถอดเสื้อนะครับ โอเคก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกด F6 นะครับก็เป็นการเปิดร้านค้านั่นเองนะครับนี่ก็จะมีของขายนะครับหรือไม่นะครับเราก็พิมพ์ทับ shop ก็ได้นะครับก็พิมพ์ทับนี่ทับ shop ก็สามารถเปิดร้านค้าได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวทำการซื้อแค่โทรศัพท์ละก่อนแล้วกันนะฮะปึ๊บนี่ตกลงนะครับโอเคครับจำนวน1อัน แล้วก็ลองกด F1 ดูนะครับนี่โทรศัพท์แล้วก็โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขอทำการตั้งค่าเป็นภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะครับเอ๊ะทำไมมันเลื่อนลงไม่ได้วะคุณผู้ชม โอเคครับได้แล้วนะครับก็ตั้งเป็นภาษาไทยเอาไว้นะครับแล้วก็ควบคุมด้วยเมาส์นะครับส่วน Twitter นะครับก็น่าจะเล่นได้นะครับเนี่ยก็มีคนโพสต์ถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีคนนะเพราะว่าเป็นช่วงตอนเช้านั่นเองนะครับ พี่มาอัดตอนเช้าเลย ไม่1 2 3แชะ ก็ตามนี้เลยนะครับเรียบร้อย yes เก้โคตรหล่อไข่อยู่เนี่ย โอเคครับแล้วก็ปุ่มต่อมานะครับปุ่ม F6 ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ปุ่ม F7 นะครับ F7 ก็จะเป็นเปิดหน้าต่างวาร์ปนะครับ นี่พอเราเปิดขึ้นมาใช่ไหมนะครับมันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของเราเลยนะครับก็จะมีวาร์ปไปหลายที่เลยนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปทัวร์ละกันนะครับว่ามีวาร์ปไปไหนบ้างนะครับแล้วก็ต่อมากด F9 นะครับ F9 นี่ก็จะเป็นโชว์อะไรวะโชว์ชื่อบนหัวเหรอนะครับก็มันมีขึ้นบอกอยู่นะครับแล้วก็กด F10 นะครับก็เป็นหน้าต่างอุ้มนะครับก็มีด้วยกันนะครับ3อย่างนะครับมีอุ้มมีขี่หลังแล้วก็แบกนั่นเองนะครับแล้วก็กด F11 ไม่มีอะไรกด delete ก็ไม่มีอะไรนะครับกดฆ่าตัวตายนะครับก็กดตัว K นะครับ ก็เป็นการฆ่าตัวตายนะครับประมาณนี้เลยกดตัว E นะครับเพื่อการเกิดใหม่ แล้วก็รอแป๊บเดียวนะครับ แค่นี้เองนะครับก็เป็นการฆ่าตัวตายหรือว่ารีเลือดก็ได้นะฮะคุณผู้ชมนะครับ ไปแล้วก็ไปเล่นโต๊ะป๊อกเด้งกันดีกว่านะครับ ก็ลงเดิมพันนะครับประมาณสัก10,000ไปเลยคุณผู้ชมนะครับรวยจัดนะฮะ นี่นะครับ โอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าพี่จะชนะหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเสีย โอเคครับกำลังแจกไพ่นะครับอุ้ยป๊อก9 2เด้งอุ้ยยังไงเนี่ยเย็ดแค่ชนะนะคุณผู้ชมนะครับได้เงินมาเพิ่ม 20,000 บาทเลยนะครับ เฮ้ยชนะ2เท่าคุณผู้ชมเย็ดแค่เอาว่าเอาว่าพอแล้วพอแล้วนะครับเดี๋ยวเล่นอีกเราแพ้แน่นอนนะครับ อันนี้ใครเนี่ยแอดมินหรือเปล่าโอเคครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะคราฟอาวุธ นี่นะครับก็จะมีพวกอาวุธแล้วก็มีพวกแฟชั่นด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นหมัดสายฟ้านะครับส่วนประกอบก็เป็นพวกเพชรนะครับนี่เลย โอเคครับเราก็ทำการเปิดแผนที่กันเลยดีกว่านะครับตอนนี้เราก็อยู่กันตรงนี้เลยนะครับบนเกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับนี่ก็คือภายในเมืองนะครับประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการซื้อของก่อนดีกว่านะครับก็กด F6 นะครับก็ซื้อไม้เบสนะครับ ซื้อไม้เบสนะครับแล้วก็ไม้กอล์ฟนะครับ ซื้อมาเลยนะครับแล้วก็ไม้พูนี่กดตกลงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นสนับมือนะครับก็ทำการซื้อมาไว้เลยนะครับแล้วก็มีดมาเชเต้นะครับ แล้วก็ปากหลามนี่ซื้อมาไว้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกยาชุบผ้าพันแผลนะครับก็ซื้อมาไว้นะครับประมาณสัก10อันละกันนะฮะนี่โอเคก็ตามนี้เลยนะครับเห็นไหมของก็เต็มตัวแล้วคุณผู้ชมนะครับก็เอาผ้าพันแผลมาไว้ด้านบนนะครับเลข1ปากหลามนะครับไม้เบสนะครับ ไม้พูนะครับแล้วก็มีดมาเชเต้นะครับก็ลองกด F2 ดู ไหนแล้วก็ได้ปากหลามมาแล้วนะครับ โอเคกดเอาไม้เบสออกมา ไม้เบสไม้เบสนี่ควักไม้เบสออกมาแล้วนะครับอุ้ยอย่างเฟี้ยวนะครับประมาณนี้แหละคุณผู้ชม แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีกิจกรรมให้เล่นกันด้วยนะครับกิจกรรมก็จะมีพวก ให้ผู้เล่นนะครับได้เล่นกันก็จะมีแข่งรถนะครับมีแข่งเรือแข่งยิงปืนนะครับมีพวกกีฬา e-sport ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกชิงธงนะครับแบบ e-sport ด้วยนั่นเองนะครับให้ผู้เล่นได้เล่นนั่นเองนะฮะ มาครับเราก็ทำการกด F7 กันดีกว่านะครับก็เปิดเมนูวาร์ปขึ้นมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำการเริ่มไล่ตั้งแต่ด้านล่างก่อนนะครับจนถึงด้านบนแล้วกันนะแล้วก็ไปโซนต่อย2ดูคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับสำหรับโซนต่อย2นะฮะก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่บนเกาะลอยฟ้าเหมือนกันนะครับโอ้โห พื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับต่อยสบายเลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคกด F7 ต่อนะครับแล้วก็ไปโซนต่อย1อันนี้ก็คืออีก1จุดนะครับนี่ก็คือโซนต่อย1นั่นเองนะครับก็เป็นจุดนี้เลย โอเคก็กด F7 ต่อนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นเกาะ2นะครับเกาะ2เป็นยังไงวะอ๋ออยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับเฮ้ยนี่เลยนะครับโอ้โห โอเคครับก็อยู่กลางทะเลเลยนะครับกด F7 ต่อนะครับต่อมาก็เป็นเกาะหนึ่ง เกาะหนึ่งก็อยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมโอ้โห เย็ดเคเฮ้ย เลือดลดเลยนะครับโอเคครับถ้าเกิดว่าเลือดเราลดนะครับเราก็ทำการกดฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็กด E เกิดใหม่แค่นั้นเอง โอเคเลือดเราก็รีเรียบร้อยแล้วนะครับเลือดเต็มเลยคุณผู้ชมฮ่าฮ่าเป็นไงเฮ้ยสามารถมาโพสถ่ายรูปได้เลยนะครับเนี่ยสวยๆเลยคุณผู้ชมนะครับก็ลงโพสลงทวิตดูนะครับไม่ตอนนี้เราอยู่กันที่นิวยอร์กนะครับมี รูปปั้นอันนี้ด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหอย่างเฟี้ยวอ่ะนี่ถ่ายรูปหน่อยแชะ โอเคก็ตามนี้เลยคุณผู้ชม โอเคแล้วก็ทำการกด F7 ต่อนะครับวิ ทำไมมันวาร์ปมาอยู่จุดเกิดวะเดี๋ยว แล้วก็อันต่อมานะครับแล้วก็ไปโซน training นั่นเองนะครับมีแล้วก็วาร์ปกันไปเลยนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ หน้าสนามบินนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี NPC นะครับให้ซ้อมบูธกันด้วยนั่นเองนะครับนี่เลยตรงจุดนี้เลยคุณผู้ชมนะครับนี่แล้วก็สามารถซ้อมบูธกับ NPC ได้เลยนะครับ ถีบอะไรอย่างนี้นะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยอุ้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 ยจะมีคนจะเอาว่ะ อุ้ย อุ้ยผมก็ปากหลามไม่เก่งเลยคุณผู้ชมช่วยด้วยตายครับเรียบร้อยนะครับ โอเคก็พี่ไม่เก่งนะครับอันนี้ยอมเลยนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปเราก็ทำการกด F7 กันต่อนะครับแล้วก็ไปที่ฟาร์มเหรียญนะครับ ที่ฟาร์มเหรียญนี้นะครับเราก็ต้องมาฆ่าซอมบี้ ฆ่าซอมบี้นะครับเพื่อทำการเก็บเหรียญนะครับเหรียญตาเมืองกับเพชรนั่นเองนะครับเพชรก็เอาไปทำอะไรได้นะครับเพชรก็เอาไปแลกแฟชั่นนั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ โอเคครับกดตัว E เพื่อทำการเก็บ นี่เลยนะครับอุ้ยใจเย็นใจเย็นแล้วก็ได้เพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1อันไอ้ใจเย็นครับ เจ้าซอมบี้ โอ้ย ไม้เบสเอ้ยไม้เบสโคตรแรง โอเคครับทีเดียวตายไอ้ใจเย็นเหลือคนเดียวขอเก็บก่อนแป๊บนึง นี่ก็ชิวๆกันไปคุณผู้ชม ต่อยไม่โดนนี่เจ้าซอมบี้ โอเคครับตัวสุดท้าย โอเคก็ทำการลูดศพนะครับ โอเคแล้วก็ได้เป็นเหรียญทองมาด้วยนะครับแล้วก็เพชรมาด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะได้2อย่างอันนี้นะฮะ โอเคก็เก็บไม้เบสก่อนนะครับกด F7 กันต่อนะครับแล้วก็ ไปที่โซนนัวเนียนะครับ toxic นั่นเองนะครับโซนสำหรับ toxic นะครับก็น่าจะด่าแบบว่ารุนแรงได้นะครับแบบพ่อมึงตายแม่มึงตายอะไรเงี้ยนะครับด่าได้อะไรอย่างงี้นะครับหรือเปล่านะฮะก็อยู่ในโดมนี้เลยนะครับนี่โอ้โห มีหลายสถานที่เลยว่ะคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาเป็นโดม2นะครับ อ๋อเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น โดม1นะครับ โอเคก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นลานกว้างนะครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนะครับโกดังแถวๆท่าเรือนะครับนี่ ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยแล้วก็ซ้อมอาวุธได้เลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นสนามบิน อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับสนามบินแล้วก็หน้าคุกใหญ่นะครับ นี่ก็อยู่นอกเมืองเลยนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นสนามบินทะเลทรายนะครับนี่วาร์ปกันไปเลยนี่ก็มาอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม มีหลายสถานที่ด้วยกันนะครับให้เราไป ครับแล้วก็วาร์ปกันไปต่อดีกว่านะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็มีร้านขายรถด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเบื่อนะครับเบื่อที่จะต่อยแล้วนะครับเบื่อที่จะฝึกซ้อมต่อยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับก็มีร้านขายรถด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อรถนะครับขับได้เหมือนกันนะครับแก้เบื่อในตรงจุดนี้เลยโอเคแล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็รูปภาพนะครับมันยังไม่โหลดนะครับนี่ก็โหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีหลายคันเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวพี่ทำการซื้อคันไหนดีเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้ยมีรถกอล์ฟโอ้ยรถเท่ๆก็มีคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้เลย นี่พี่ทำการซื้อคันนี้ดีกว่านะครับก็ทุกคันนะครับประมาณ1ล้านบาทเลยนะครับสามารถทดลองขับได้นะครับแต่ว่าเราทำการซื้อเลยดีกว่านี่ได้มาแล้วนะครับ เย็ดเคอย่างเฟี้ยวนะครับกดตัว B คาดเข็มขัด แล้วก็กดตัว H ค้างนะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชมเย็ดเก้โคตรเฟี้ยวโอ้โหเปิดหลังคาได้ด้วยนะครับคันนี้ ไม่ขับรถเล่นกันได้นะครับ ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีกาลาดด้วยนะครับแล้วก็สามารถเก็บรถได้ด้วยนะฮะ โอเคครับก็ตามนี้ละกันนะครับโอเคเราก็ทำการลงจากรถก่อนนะครับแล้วก็เปิดเมนูวาร์ปกันต่อเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าโรงพยาบาลนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับหน้าโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ก็จะมีพื้นที่โล่งๆด้วยนะครับก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยได้เหมือนกันนะครับอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ โอเคแล้วก็จะไปที่โซนนะครับสำหรับกิจกรรมนั่นเองนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นโซนกิจกรรมนะฮะ เป็นลานกว้างๆเหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นผับในเมืองนี่มีผับในเมืองด้วยคุณผู้ชม นี่อยู่ตรงนี้เลยโอ้ย โอเคครับแต่ว่ายังเข้าไม่ได้นะคุณผู้ชมนะครับน่าจะมีปัญหาอยู่ โอเคแล้วก็อันต่อมานะครับก็จะเป็นร้านสัก แล้วก็วาร์ปมาที่ร้านสักเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับสามารถสักได้นะคุณผู้ชม โอเคแล้วก็ทำการกดตัว E แล้วก็สักตรงไหนดีสักนี่ตรงคอดีกว่านะครับประมาณ500 บาทนะเรียบร้อยแล้วนะเสียเงินนี่เป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยว โอเคครับ ก็ไปปะครับสับเซิร์ฟแนว training นั่นเองนะครับหรือว่าเซิร์ฟแนว boxing เซิร์ฟนี้ก็เป็นประเทศนะครับเปิดใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดได้เดือนนี้เลยนะครับวันที่ 1 ที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปกดรับยศนะครับเพื่อทำการรับ whitelist ได้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนว training boxing ซ้อมต่อยซ้อมอาวุธนะครับมีรถนะครับให้ขับด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับตามที่พี่พาไปนั่นเองนะครับตามนั้นเลยนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะฮะ โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับบ๊ายบายกัน จุ๊บๆ
เราลองมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก